กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ครบรอบ สิบเจ็ด ปี วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปศิริ อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์และบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย โดยในช่วงเช้าได้มีการถวายภัตตาหารเช้า เครื่องจัตุปัจจัยไทยธรรม และเครื่องสังฆทาน แด่พระครูปลัดอังกูลโชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระ ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้งสวดนมัสการ พระพุทธศรีเกษตร พระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัย ต่อจากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ลานกลางแจ้ง อาคารสรรพวิทย์บริการ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงองค์พระพิรุณ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย และเป็นสิ่งหลอมรวมจิตใจของชาวราชมงคลตะวันออก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ในวาระครบรอบ สิบเจ็ด ปี จากนั้นเดินทางไปยังหน้าคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสักการะบูชาศาลตายาย ที่ปกปักรักษามหาวิทยาลัยแห่งนี้เรื่อยมา รวมทั้งศาลปู่ดำ อีกหนึ่งสิ่งสักการะบูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รวมทั้งพระปางนาคปกที่ประดิษฐานอยู่ณเขาสุวรรณหงส์บริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ตลอดจนศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่ณหอพักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก นอกจากนี้มหาวิทยาลัยโดยกองพัฒนานักศึกษายังจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตสำหรับบุคลากร อาจารย์ นักศึกษา และผู้บริหารได้ร่วมกันทำความดี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ห้องประชุมตะวันฉาย กองพัฒนานักศึกษาอีกด้วย